ตอนนี้นะคะอยู่กันที่บูธอะไรคะพี่
ยามาฮ่า
ยามาฮ่ามาแค่สี่พอ
เคยเคยขี่พวกบิ๊กไบค์บ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยซ้อมไหม
อ่าเคยค่ะ
อ่าแสดงว่าเป็นสกอยมาก่อนถึงได้
พี่ขาเราจะไม่พูดถึงอดีต
<laughs> ต้องดูว่าขามีรอยท่อไหมถ้าไม่มีรอยท่อเป็นสกอยไม่ได้
<laughs> มันก็ ก็เนียนอยู่นะคะถุงน่อง
<laughs> นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าล้วนๆนะครับ
ค่ะ ล้วนๆอีกแล้ว
ใช้ชื่อว่า อี ศูนย์ หนึ่งนะครับ
อีศูนย์ หนึ่ง
อี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมีขายอยู่ในต่างประเทศแล้ว มีขายอยู่ในญี่ปุ่นแล้ว
ค่ะ
ก็คือเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าล้วนๆมอเตอร์ไซค์กินน้ำมันน้อยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งพอ มันตัวมันเบา แล้วก็ไปใช้มอเตอร์ไฟฟ้าก็ไม่ต้องใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเยอะ ไฟฟ้าก็ใช้น้อย คือยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่
อ่ะประหยัดอยู่แล้วก็ประหยัดเข้าไปอีก
นะครับ ถูก แล้วก็มลพิษก็เป็นศูนย์ด้วยนะครับใช้
ใช่
อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาใช้ แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ คือไฟฟ้าเนี่ยกำลังไฟเขาว่า แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ เทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
อืม
ก็คือพวกเวฟพวกพวกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
แรงแรงอยู่
ก็คือ
ไม่ไก่กานะคะ
ใช่เป็นเป็นรถที่ใช้ทั่วๆไป แต่มันไม่ใช่ที่จะมาขายเร็วๆนี้
แต่
อาจจะมาขาย กลางปีนี้ปลายปีนี้หรือปีหน้ายังไม่รู้
อ่ะ ก็คือยังไม่สามารถบอกได้
เอา เอาที่แน่ๆที่แบบขายแน่ๆ แล้วก็แบบว่าตอนนี้คนกำลังแบบ
ค่ะ
ไขว่คว้าหาอยู่ในตอนนี้
นั่นก็คือ
นี่ นั่นก็คือ อาร์ หนึ่งห้า นะครับ
โอ้โห
อาร์ หนึ่งห้า
สวยงาม
อาร์ หนึ่งห้า ไม่ใช่รถสปอร์ตนะครับเป็นรถเรซซิ่ง
ค่ะ
คือคือเวลาขึ้นไปขี่นะถ้ารถสปอร์ตยังแค่แค่อย่างนี้ แต่ถ้าเรซซิ่งนี่คืออย่างนี้เลยนี่คือ
ค่ะ ปวดปวดหลังไหมคะ
<laughs>
เราระวังหลังดอยหลังยอก
เริ่มเริ่มเริ่มนะครับ ตัวนี้คือเนื่องจากว่า อาร์ วัน เนี่ยมันเป็นรถแข่งในสนามแข่ง แล้วก็พัฒนามาเป็นรถ
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับแบบว่า on on road on track อะนะครับ แต่ว่าทีนี้พอคนเนี่ย
อืม
ไม่ได้ซื้อตัว อาร์ วัน เพราะว่ารู้สึกมันแรงไปก็เอาซื้อตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าตัว อาร์ หนึ่งห้า ก็ใช้เครื่อง
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยเป็นรถแข่งสไตล์รถแข่ง
อืม
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น ซึ่งมีราคา
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่แบบ อันนี้มันจะแบบขับสไตล์แบบดิบๆหน่อย
ดิบ
การเข้าโค้งการอะไรเนี่ยมันจะต้องแบบว่าใช้พลังเยอะ แต่ถ้าเอาขับง่ายๆ ตัวนี้
ๆค่ะ
อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม
อาร์หนึ่งห้า
เติม
เอ็ม
ใช่เติมคำว่า M ลงไปนะครับ นี่ อาร์ หนึ่งห้า นะครับเพราะ
ค่ะ
อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม เนี่ยการ modify ของเครื่องเขาทำให้ smooth ขึ้น การเข้าโค้ง การเกาะถนน การควบคุมรถจะง่ายขึ้นตัวนี้จะดิบๆแต่ใช่ยังไม่สุกนะครับ
ดิบๆยังไม่สุก ค่ะ
ตัวนี้สุกแล้วไม่ใช่
อ่ะตัวนี้สุกแล้ว
ตัวนี้เนี่ยจะควบคุมง่ายกว่าสำหรับ
ค่ะ
อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม นะครับ ใช้เครื่องเครื่องเดียวกันคือเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนกัน แต่ว่าการควบคุมของเขาเนี่ยค่อนข้าง
อืม
smooth และง่ายดายแล้วก็ ไม่ต้องใช้พละกำลังเยอะ ฉะนั้น
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ ตัวเมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่ะ ตัวนี้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ใช่
เพิ่มมาสองหมื่น
ใช่
โอเค
นะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็น Limited Edition คือเป็นตัว Special เลยนะครับ
โอ
อาร์ หนึ่งห้า
้
เอ็ม แต่ว่าคือทุกอย่างเหมือน อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็มตัวนี้แหละ
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่าเหมือนกับทุกอย่างเลย ควบคุมง่ายอะไรได้ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
แตกต่างกันแค่มันเป็น Special Edition คือสี
สี
คือสีแล้วก็การการตกแต่งชุดตกแต่งอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะเป็นครบรอบ หกสิบ ปี
ค่ะ
นะครับ ครบรอบ หกสิบ ปี ฉะนั้นหมายความว่า
ว่า
มัน
มันพิเศษกว่าคนอื่น
ก็จะมีราคาแพง หนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท
เดี๋ยวนะคะ เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งตัวนี้หนึ่งสามห้าคือหนึ่งแสนสามหมื่น
อ่ะใช่ค่ะ
ห้าพัน
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
อ๋อ
อ่าราคาจะต่างกันเพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันเป็นรุ่น limited เพราะว่าเดี๋ยวพอพ้นจากปีนี้ไปตัวนี้ก็จะไม่มีขายแล้วสองตัวนั้นยังมีขายอยู่ใช่เพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบ
ก็คือวางขายแค่เฉพาะปีนี้เท่านั้นแหละ หกสิบปี
การลงมอเตอร์สปอร์ตแบบครบ หกสิบ ปีของยามาฮ่านั่นเองนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถ้าเสริมสีน้ำเงินไปอีกหน่อยก็กันดั้มได้เลยนะคะ
ครับผม อืม <laughs>
หนูว่าสวยนะ